สู้เมื่อวานไม่ได้โอ้โหเมื่อวานดี หลังคากับทับสีเนี่ยเกือบจะค้ามเลย ถ้าเกิด ถ้าเกิดยิ่งตามยอดเขาเราโอ้โห
ใช่ ยอดเขาก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
ขนาดพื้นราบในขนาดนี้เลยยอดเขาอยู่
ขนาด ที่ป้ายก็ยังสิบห้าสิบหกองศาเองนะสองสามวันเนี่ย
หนาวมากไม่ไหว
คนแก่สงสารแต่คนแก่แล้วผม
คนแก่คนเป็นโรคปอดเนี่ย ภูมิแพ้อย่างเงี้ยโอ้โห ไม่คือถ้าเกิดมันเย็นก็เย็นตลอดก็ไม่เท่าไหร่หรอกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคืนเย็นกลางวันร้อน
ใช่
ขับรถติดไฟแดงเงียบไม่ว่ายกอยู่หูแบบ เหมือนเหมือนกับโลกจะระเบิดพี่หูแม่งร้อน แต่ว่าพอไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยพอวันนั่งอยู่ในร่มอยู่หูเย็น หนาวเลยอ่ะ ไอ้อยู่กลางแดดแล้วโอ้โหร้อนมากเลย สี่หมื่นโลแล้วเนี่ยของผมเนี่ย
วิ่งเยอะเหมือนกันนะ
ฮะ
ถึงก็น่าจะช่วงหลังๆกันเพิ่งจะมาวิ่งช่วงหลังๆหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ไปไหน ตอนนี้ติดโควิดกันไงไปไหนไม่ได้
ใช่ แล้ว พอดีช่วงหลังแม่เรียกแม่ป่วยก็เลยขึ้นลงบ้านบ่อยเลยทีนี้ วิ่งวันสองวันไปแล้วสามวันไปแล้ว ไปแหลกนี่ก็หนักเลยเนี่ยท้ายหนักเลยอะ หนักแบบหนักถึงเลย
จริงๆรถหนักมันก็วิ่งไกลมันดี
เวลาแซงเวลา
แต่มันลมเวลาลมปะทะลมอะไรมันไม่รถมันไม่ โคลงเคงอะครับ
ใช่
แต่มันก็จะแลกกับการกินน้ำมันหน่อย
แล้วแล้วมันเหล็กหนาเลยอันเนี้ย เออ
ยี่ห้อยี่ห้อนี้ดีอยู่ เจ็ดสามตัวนั้นดีอยู่
แข็งแรง